สวัสดีครับ กระผมนายสมประสงค์ ยำพวา วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันรับราชการ หก ปี เก้า เดือน ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนวัดจันทนิรมิต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวัดจันทนิรมิตนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลศาลาแดง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ปัจจุบันนะครับ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน โดยผมนะครับ นายสมประสงค์ ยมพวา รับหน้าที่ในการสอนในรายวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยวิชาหลักๆนะครับ ที่ผมได้รับผิดชอบก็คือ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก ประเด็นท้าทายนะครับที่ผมเลือกทำ ผมเลือกทำเกี่ยวกับการแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ สิ่งที่ผมเลือกทำนะครับ เพราะว่าในการทดสอบนะครับ ผลการทดสอบ โอ เน็ต ที่ผ่านมานั้น โรงเรียนของเรานะครับ พบจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขนะครับสามปีซ้อนเลยเกี่ยวกับเรื่องของเศษส่วนนะครับ และในการทดสอบนะครับในหลังเรียนและทดสอบปลายภาค พบว่าจุดอ่อนของนักเรียนในแต่ละรุ่นนะครับ ก็คือเศษส่วนนะครับ เมื่อเจาะลงไปแล้วนะครับ พบว่าการแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเนี่ยเป็นจุดบกพร่องของนักเรียนเรานะครับ เมื่อนักเรียนน่ะแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละไม่ได้นะครับ ก็จะไม่สามารถทำการบวกการลบที่มีจำนวนคละและก็เศษเกินเนี่ยปนอยู่นะครับ อีกทั้งเนี่ยนักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าการเรียนการสอนในวิชาเศษส่วนนั้น เป็นเรื่องที่ยากและไกลตัว รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายนะครับ แต่ว่าเรื่องเศษส่วนนั้นเป็นพื้นฐานเลยนะครับ ที่เราจะต้องเจอในระดับสูงที่เราจะหนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ให้รู้สึกว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในรายวิชาของเศษส่วน และนำไปพัฒนาต่อยอดในชั้นมัธยมได้นะครับ ผมจึงเลือกทำการแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนนะครับ เกี่ยวกับกระบวนการเชิงรุก Active Learning โดยเลือกเพลงนะครับเป็นสื่อและก็มีเกมนะครับเข้ามาช่วยนะครับในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ด้วยนะครับ โดยกระบวนการจัดการเรียนการสอนนั้นนะครับ ขั้นที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการทบทวนบทเรียน โดยผมนะครับจะทบทวนบทเรียนในเรื่องเก่า ก็คือประเภทของเศษส่วนก่อนนะครับ ว่าเศษส่วนมีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง นะครับ เศษเกิน สอง จำนวนคละ แล้วก็ สาม นะครับเศษส่วนแท้นะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยทบทวนนะครับ เข้าใจแล้วมีความรู้เดิมอยู่บ้างนะครับ คุณครูก็จะพานำเข้าสู่บทเรียนโดยการร้องเพลงนะครับ โดยเพลงนะครับจะมีเนื้อหาว่า จำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนเพื่อนๆต่างชวนเรียกจำนวนคละ ถ้าเศษเกินส่วนนั้นนะพวกเราต่างพาเรียกว่าเศษเกิน ทั้งสองมีค่าเท่ากันจำนวนคละนั้นก็คือเศษเกิน ถ้านำส่วนมาหารเศษที่เกินพวกเราเพลิดเพลินกลายเป็นจำนวนคละ นะครับอ่ะพอผมร้องเพลงให้นักเรียนฟังนะครับก็ให้นักเรียนร้องตามทีละท่อนนะครับอ่ะพอร้องตามได้จนนักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าอ่ะเริ่มจำเนื้อได้แล้วนะครับก็ร้องพร้อมกันนะครับจากนั้นนะครับคุณครูและนักเรียนก็จะร่วมกันนะครับถอดคำอธิบายของแต่ละท่อนในเนื้อเพลงว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้างเช่นท่อนแรกบอกว่าจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนเพื่อนๆต่างชวนเรียกจำนวนคละ ก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับว่านักเรียนท่อนนี้เขาพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างเขาพูดว่าจำนวนเต็มนะมาบวกกับเศษส่วนจึงกลายเป็นจำนวนคละนะครับคุณครูก็อธิบายให้ฟังว่าเช่นหนึ่งเนี่ยบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง เราจะอ่านว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับนั่นก็คือในรูปของจำนวนคละนักเรียนก็จะเข้าใจว่าอ๋อจำนวนคละนั้นนะครับมันมาอย่างไรมาจากจำนวนเต็มที่บวกกับเศษส่วนถึงจะมาอยู่ในรูปแบบนี้นะครับอ่ะสองนะครับเศษอ่า เนื้อเพลงต่อไป ร้องว่าถ้าเศษเกินส่วนนั้นนะพวกเราต่างพาเรียกว่าเศษเกิน เนื้อเพลงก็จะบอกไว้ว่า อ่า ถ้าเศษเกินส่วนหมายความว่าเศษนะครับ มีมากกว่าส่วนเช่นเศษเจ็ดส่วนห้าเห็นไหมครับว่าเจ็ดมากกว่าห้าเราก็จะบอกนักเรียนแบบนี้อ่าเศษสิบสามส่วนสามนะครับก็คือเศษเกินส่วนนั้นหนาพวกเราต่างพาเรียกว่าเศษเกิน อ่ะก็จะให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างซิว่าเศษเกินที่นักเรียนเข้าใจนั้นมีอะไรบ้างก็จะถามทีละคนเพื่อเช็คความ เข้าใจของนักเรียนว่านักเรียนเข้าใจเศษเกินจริงหรือเปล่านะครับเมื่อนักเรียนตอบคำถามได้แล้วนะครับเราก็จะไปท่อนต่อไป ครับว่า ทั้งสองมีค่าเท่ากันจำนวนคละนั้นก็คือเศษเกิน หมายความว่านะครับ ทั้งสองอันนี้นะครับมีค่าเท่ากันนักเรียนก็จะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ จะเท่ากันได้อย่างไรจำนวนคละกับเศษเกินจะเข้ากันใน รูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับให้นักเรียนเนี่ยเกิดการสงสัยและก็เกิดการติดตามต่อไป นะครับ ในท่อนต่อไปจะร้องว่าถ้านำส่วนมาหารเศษที่เกินพวกเราเพลิดเพลินกลายเป็นจำนวนคละ นะครับท่อนนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นการบอกกระบวนการว่าเราจะทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละได้อย่างไรก็คือนำส่วนมาหารเศษที่เกินพวกเราเพลิดเพลินกลายเป็นจำนวนคละ นะครับจากนั้นนะครับคุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ย เล่นเกมทายรูปภาพเศษส่วนนะครับ โดยที่คุณครูจะขึ้นรูปภาพให้ แล้วให้นักเรียนทายว่าเศษส่วนนี้คือเศษส่วนอะไร โดยที่คุณครูจะนำเศษเกินทั้งหมดนะครับจำนวนสิบข้อมาให้นักเรียนทายกันนะครับ เพื่อดึงจุดสนใจนักเรียนเข้ามาใน ที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมและก็กระตุ้นการเรียนรู้ของเขาด้วยนะครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บคุณครูก็จะพาทำทีละข้อว่าเศษเกินอันนี้นะครับทำเป็นจำนวนคละได้อย่างไร ก็จะพาทวนท่อนว่าถ้านำส่วนมาหารเศษที่เกิน พวกเราเพลิดเพลินกลายเป็นจำนวนคละ พยายามครับที่จะย้ำท่อนของเพลง เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าจำนะครับ ว่าเพลงนี้ร้องแบบนี้กระบวนการของเราเป็นแบบนี้นะนะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยร้องเพลงได้จำกระบวนการได้เราก็จะพาทำโดยใช้ส่วนไปหารเศษใช่ไหมครับ เราก็จะพาหารทั้งหารสั้นหารยาวแล้วก็โดยการหารปกตินะครับเมื่อได้คำตอบออกมาแล้วก็จะอธิบายนักเรียนฟังว่าจำนวนเต็ม มันก็คือส่วนของที่อยู่ด้านหน้าที่เราอธิบายไปแล้วในตอนแรกนะครับและเศษเกินอ่าก็คือเศษที่หารเหลือนั่นเองไปใส่ตำแหน่งที่เป็นเศษนะครับและส่วนก็คือเท่าเดิม นะครับเมื่อคุณครูพาทำครบสิบข้อ ก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังว่า อ่าเห็นไหมจำนวนคละที่เราได้นั้นตรงกับรูปภาพของเศษเกินที่เรา อ่ายกตัวอย่างมานี่แหละก็คือเศษเกินถึงได้เท่ากับจำนวนคละเพราะเหตุนี้เองนะครับนักเรียนก็จะอ่ะเกิดการเข้าใจว่า เศษเกินกับจำนวนคละเนี่ย เท่ากันได้อย่างไรนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะ พาแบ่งกลุ่มนะครับโดยการเปิดแผ่นป้าย นักเรียนก็จะเกิดการตื่นเต้นว่านักเรียนจะได้อยู่กลุ่มใครหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับเมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วนะครับก็จะเล่นเกมตอบปัญหาก็คือการแปลงนะครับเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนั่นเองนะครับโดยที่คุณครูจะขึ้นโจทย์ให้นะครับและแต่ละกลุ่มก็จะช่วยกันคิด นะครับภายในเวลาที่กำหนดเมื่อหมดเวลานะครับคุณครูก็จะให้ยกมือนะครับเพื่อแย่งกันตอบคำถาม กลุ่มใดที่ตอบถูกต้องและเร็วที่สุดนะครับก็จะได้คะแนนไปนะครับเมื่อนักเรียนเล่นเกมนะครับเราก็เป็นการทดสอบไปด้วยว่าแต่ละกลุ่มนั้นเข้าใจไหมนะครับทำไมถึงจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบกลุ่มเพราะว่านะครับในห้องเราจะมีทั้งกลุ่มที่เป็นเด็กเก่งและก็เป็นเด็กอ่อนเมื่อนักเรียนเขาคะกันเนี่ยจะทำให้เด็กอ่อนเนี่ยรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนการสอนนั้นนะครับเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง นะครับเมื่อ เสร็จแล้วเราก็ทบทวนบทเรียนสรุปบทเรียนโดยใช้เพลงอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สรุปด้วยใช้เพลงว่าแต่ละท่อนหมายความว่าอย่างไรจากนั้นก็ทำใบงานนะครับผลปรากฏว่านักเรียนเนี่ย ทำได้ถูกนะครับ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งบรรลุวัตถุประสงค์ในทุกๆข้อและนักเรียนสามารถร้องเพลงได้และนำไปใช้ได้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็จะขอจบนะครับการนำเสนอ ประเด็นท้าทายไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ